ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career Mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม wolverhampton นะครับผม แล้วผลการจับฉลากรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกก็มาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็เห็นไปแวบๆแล้วนะ วูฟแฮมตันของเราเนี่ยจะเจอกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเจอทางด้านของเอซีมิลานนะครับผม เอ เอส โมนาโกจะเจอกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยนะ แล้วก็วอล์ฟบวกนะครับผมเจอกับเซบีย่านะ โอ้โห โอเค ขออภัยที่วันนี้เสียงอาจจะแหบหน่อยนะครับผม ผมเป็นหวัดอีกแล้วนะ โอ้โห เป็นอะไรบ่อยๆวะเนี่ย วันนี้เนี่ยเรามีเกมที่จะต้องไปเจอทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับผม แล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะ มีเกมเปิดบ้านเจอเรอัลโซเซียดาดนะครับผมเวสต์แฮมแอสตันวิลล่าแล้วก็เบอร์ลี่เชลซีนะครับผม โอ้โห เดือนนี้แม่งโหดจริงว่ะ แล้วเราก็ได้ tournament prize money จากศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมที่เราเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมาได้เนี่ย เราได้เงินมาที่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์นะครับผม โอ้โห โอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งชุดใหญ่ลงไปแล้วก็จะกด quick sim เอานะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นเมสซูริเยนะ ผู้กองหลังลูดิเกอร์กับเอริกกาเซียนะครับผมแบ็กซ้ายวีนาเก้แบ็กขวาเซอร์จินโยเดส ผู้กองกลางจะเป็นลูเบนเนเวสกับโอลิเวอร์สคิปนะครับผมปีกซ้ายดามสกาปีกขวาโดกู กองกลางตัวรุกจะเป็นจามามุสเซล่าแล้วก็หน้าเป้าราฟาเอลเลอานะครับผมส่วนทางด้านของพาเลซเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมเย็ดเคเขาก็ยังมีปีกตัวเก่งอย่างเอเซ่อยู่นะครับผมแล้วก็มีอโยเซ่เปเรสด้วยนะโอ้โหไปซื้อมาจากเลสเตอร์ตอนไหนวะเนี่ยแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่เอาวิลฟรีดซาฮาลงนะครับผมโอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะผมจะกด quick sim เอานะครับผม โอ้โหเสมอว่ะเวละเราเสมอกับพาเลซมาได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับผมเราได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ จากลูเบนเนเวสนาที สิบสี่ แล้วเราก็มาโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากซาดิกนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกป่ะนะนาที ห้าสิบสาม นะครับผมโอเคหลังจากที่เราเสมอกับทางด้านพาเลซมาเนี่ยเราก็ล่วงลงมาอยู่อันดับที่ ห้า นะครับผมตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สอง แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่า หนึ่ง เกมนะครับผม โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเราก็ยังใช้ชุดใหญ่ชุดเดิมลงไปอยู่นะครับผม ส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ยเขามาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ holding เหมือนพาเลซเมื่อกี้เลยนะ ผู้รักษาประตูจะเป็นยอริสนะครับผมคู่กองหลังจะเป็นบอสแมนกับเบนมีนะ แบ็กซ้ายเลกิลอน แบ็กขวาอูริเย กองกลางตัวรับจะเป็นเควินฟิลิปนะครับผมมีกองกลางสองคนจะเป็นเอนดอมเบเล่กับอารันนะ ปีกซ้ายซอนฮึงมินปีกขวาลาฟินยาแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับผมโอเคจัดไป ตอน นี้ราฟาเอลเลอาก็ยัง
In a rich vein of form and topping the scoring charts.
ครองตำแหน่งดาว ซัลโวของพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับผมยิงไปยี่สิบสาม
Will he add more today on E A T V?
ประตูจาก สามสิบนัดแล้วนะ เอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมทางด้านของสเปอร์จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเดี๋ยวบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ โหสเปอร์นี่ล่าสุดก็ปลดนูโน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เอาทางด้านของอันโตนิโอคอนเต้ขึ้นมาคุมทีมแทนนะแต่ว่าในเกมนี้ผมไม่รู้ว่าเขาได้เปลี่ยนหรือยังนะครับผม เดี๋ยวต้องลองดูข้างสนามนะ เดี๋ยวขอไปดูแป๊บ อ๋อตอนนี้กุนซือของสเปอร์ยังเป็นนูโน่อยู่นะครับผม นี่นะเห็นไหมยืนชิโบชิบิเอ้าไปทำบอลออกเฉย โอ้ เคนพลิกเข้าซ้ายมาแล้วยกออกมาตรงด้านข้างถึงทางด้านซอนทึงมิน ซอนทึงมินให้มาที่เอ็นดอมเบเล่ เคน เอ็นดอมเบเล่เล่นกับเคน เคนคืนกลับไปที่ฟิลิปอลัน เอ็นดอมโอ้โหเล่นกันเร็วจังวะ เควินฟิลิป ลาฟินยา ลาฟินยา คืนกลับไปที่ทางด้านของอุริเย อุริเยตกคืนกลับมาให้ลาฟินยายิงลูกนี้โอ้โห โอ้ยเควินฟิลิปเสียบลูกนี้ไม่ฟาวนะครับผมโอ้โหไม่ฟาวได้ไงวะเนี่ยอลันอลันให้มาที่แฮร์รี่เคนโอ้โหกาเซียเสียบไม่ได้แล้วนะครับผมมันติดเหลืองละ ฟิลิปอลันอลันแทงออกข้างไปถึงทางด้านของอุริเยอุริเยโดนวินาเก้เสียบลูกนี้โอ้โหพี่อย่างนี้กูละฟาวไอเวนเอ้ยโดนไปเหลืองไปนะครับผมรูเบนวินาเก้ เคนศาสตร์มาลูกนี้โอเคสวน มุเซล่ามุเซล่าแทงไปด้านข้างถึงทางด้านของดามสการ์ดนะครับผม ดามสการ์ดดามสการ์ดหลอกมาหนึ่งทีเข้ามาตรงกลางให้ที่มุเซล่ามุเซล่าแทงไปเจาะช่องนี้ถึงทางด้านของเลอานะครับผมเลอามีช่องยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้ หลุดเสาไอ้ เหินข้ามข้ามไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห หัวจะปวด เดสลากมาคนเดียวจังหวะนี้ลองเปิดเข้าไปในกรอบให้โดกูโอ้โหไม่ทันนะครับผมผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกก่อนนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันยังเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
Better players in the first.
โอ้ราฟาเอลเลอาเมื่อกี้นี้จ่อๆยิงไม่เข้าเฉยอะไรครับเนี่ย ครึ่งหลังเนี่ยผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับผม ลาฟินยา ลาฟินยา ลาฟินยาทำไมเข้ามาทางนี้วะเนี่ยโอ้โห อุริเย อุริเยให้ที่อารันลูกนี้ถึงทางด้านแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนโดนบังอยู่ยังไม่มีช่องยิงนะครับผมคืนกลับไปที่ลาฟินยาลำหน้าเอ็นดอม โอเค โอ้โหมันเร็วเกินซอน ซอนตบคืนกลับมาโอเค สวนสวนสวน รูเบนเนเวส เนเวส เนเวสแทงไปด้านข้างจังหวะนี้ถึงทางด้านของดามสการ์ดนะครับผมดามสการ์ดยกบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้โอ้โหเลกิลอนเปรี้ยวมาได้ก่อน ตอน ตอนถึงมินให้มาที่อารันยิงลูกนี้โอ้โหเมสซูริเยปัดไว้ได้นะครับผมผมว่าจะต้องมีการเปลี่ยนตัวสักหน่อยนะผมจะเอาทางด้านของหวายชานะครับผมลงมาแทนดามสการ์ดแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับผมลงมาแทนโอลิเวอร์สคิปนะดันขึ้นไปเป็น ซี เอ็ม เลยนะครับผมอีกคนนึงจะเป็นเปโดเนโตนะครับผมลงมาแทนทางด้านของโดกูนะโอเค สวย มูเซล่า มูเซล่าแทงมาช่องนี้ให้ทางด้านของเลอานะครับผมเลอาจะแก้ตัวได้หรือเปล่าเลอามีช่องเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับผม วันนี้โทรหาแม่เลยนะ <laughs> เอาไปตัดภาพดีใจเฉยนี่นะครับผมเป็นเลอาวิ่งกระชากมาลูกนี้แล้วก็ยิงแสกหน้ายอริสเข้าไปจ่อๆก็ไม่พลาดนะครับผม โอ้โหถ้าพลาดสองครั้งติดนี่มันก็เกินไป ประตูที่ ยี่สิบสี่ ของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วนะครับผม เอ็นดอมเบเล่ยิงไกลลูกนี้โอ้โหเมซูริเยปัดไว้ได้นะครับผม แล้วทางด้านของนูโน่จะมีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับผมจะถอดอารันออกไปแล้วจะส่งทางด้านของเดเล่อาลี่ลงมาแทนนะครับผมอ่าแล้วเขาถอดเอ็นดอมเบเล่ออกไปนะครับผมจะส่งทางด้านของใครลงมาวะเนี่ย ซิโซโก้เหรอ อ่าเป็นทางด้านของซิโซโก้นะครับผมแต่ในเรื่องจริงเนี่ยซิโซโก้เขาย้ายไปอยู่ทางด้านวัตฟอร์ดแล้วนะไม่รู้ทำไมในเกมมันยังไม่เปลี่ยนอีกนะครับผม กาเซียเคลียร์ออกไปด้านข้างจังหวะนี้โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยได้ประตูจากทางด้านของราฟาเอลเลอานาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับผมใช่หรือเปล่าวะจำนาทีไม่ได้นะครับผมสถิติหลังเกมเนี่ยวูฟแฮมตันครองบอลเยอะกว่านะครับผมห้าสิบแปดต่อสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยมีแค่สองจังหวะเองนะครับผมส่วนสเปอร์เนี่ยมีเจ็ดจังหวะนะแล้วก็โอกาสเป็นประตูเนี่ยของเรา ศูนย์จุดเก้า ครั้งนะครับผมส่วนสเปอร์เนี่ย หนึ่งจุดหก ครั้งนะเย็ดแค่ ชนะมาได้ไงวะเนี่ย เอ็ม วี พี เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของโหผมว่า มาทรงนี้น่าจะเป็นเมซูริเยนะครับผมได้เรตติ้งมาที่สิบคะแนนเต็มเลยนะโห อย่างโหดโอเคครับผมในเกมนั้นหน้าที่เราจะไปเจอกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดเนี่ยเดี๋ยวเลกแรกผมจะลองกด skip match ไปก่อนนะครับผมถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะค่อยเข้าไปเล่นนะเพราะว่ายังไงผมก็อยากเน้นบอลลีกมากกว่านะครับผมโอเคครับผมรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูจะเป็นฟานเดอร์ฟอร์นะคู่กองหลังดูอาเต้กับทากังก้านะครับผมแบ็กซ้ายไวโน่แบ็กขวาเป็นแม็กซารอนนะคู่กองกลางจะเป็นแมทธิวลองสตาฟกับเคอร์ติสโจนนะครับผมกองกลางตัวรุกจะใช้เป็นมอร์แกนกิบไว้ปีกซ้ายหว่างฮีชานปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็หน้าเป้าคาริมมาเดเยมี่นะครับผมส่วนทางด้านของเรอัลโซเซียดาดเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ holding อีกแล้วนะครับผมโอ้โหเจอแผนนี้มาสามเกมติดแล้วนะแบ็กซ้ายมีแมตต์ทาร์เก็ตจากแอสตันวิลล่าด้วยนะครับผมเย็ดแค่เดี๋ยวผมจะกด quick sim ไปเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซดาดไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะโดยได้ประตูจากเคอร์ติสโจนทั้งสองลูกเลยนะครับผมโอ้โหนาทีสิบสี่แล้วก็นาทีสี่สิบเจ็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นเลกสองแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไปเล่นนะครับผมตอนนี้ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราแข่งเท่ากับพวก top four แล้วนะครับผมแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดเท่ากันนะเรามีหกสิบแต้มนะครับผมอยู่อันดับที่สี่แล้วนะเย็ดแค่ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง top four ได้อย่างภาคภูมิใจนะครับผมโดยที่แข่งเท่ากับเขาสามสิบเอ็ดนัดเท่ากันนะโอเค ก็หวังว่าจะเกาะกลุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นในเกมที่เราจะเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าลองกด quick sim ไหมหรือว่าเข้าไปเล่นดีครับผมเอ่อผมกด quick sim ไปแล้วกันมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมจัดไป อ่าเราชนะมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับผมได้ประตูจากโดกูแล้วก็เซอร์จินโยเดสนะโอ้โหโอเคถือว่าก็ยังชนะมาได้นะครับผมส่วนในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของเรอัลโซเซดัดในเลกสองเนี่ยผมก็จะส่งชุดตัวสำรองผมก็จะส่งชุดตัวสำรองลงไปตัวสำรองอะไรล่ะแล้วก็จะกด quick sim มานะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณชุด B ของเรานั่นแหละครับผมก็หน้าเดิมๆนะผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นฟานเดอร์ฟอร์นะครับผมกองหลังจะเป็นดูอาเต้กับทางก้านะแบ็กซ้ายไวโนแบ็กขวาแม็กซ์อารอนนะครับผมกองกลางจะเป็นเคอร์ติสโจนกับลองสตาร์นะปีกซ้ายหว่างฮิชามปีกขวาเปโดเนโตกองกลางตัวรุกจะเป็นจามามูเซล่าและก็หน้าเป้าคาริมาเดเยมี่นะครับผมส่วนทางด้านของเรอัลโซเซียดาดเนี่ยเขาก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวกด quick sim ไปเลยนะ อ่าแล้วก็เสมอไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมสกอร์รวมเป็น สาม ประตูต่อ สอง แล้วก็เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายไปได้นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องรอไปจับฉลากกันอีกทีนะว่าเราจะไปเจอกับทีมอะไรนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้จับฉลากเลยหรือเปล่านะไหนดูแป๊บนะครับผมนี่เขาจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะ วูฟแฮมตันของเราจะเจอกับทางด้านของ ใครอะพี่โอ้โหกูต้องมานั่งดู cutscene ใหม่ วูฟแฮมตันของเราจะเจอกับทางด้านของ อ่าโอ้โหดีนะไม่เจอแมนยูนะครับผมเจอกับวอฟบวงนะโอเค โอ้รอดตัวไปนะครับผมโอเคครับผมในเกมนัดหน้าที่เราจะไปเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยเราจะเจออันดับที่หนึ่งของตารางนะครับผมเย็ดแค่โอเคครับผมในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยเรามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเมสเรียนะกองหลังลูดิเกอร์กับเอริกกาเซียนะครับผมแบ็กซ้ายวินาเก้แบ็กขวาเซอร์จินโยเดสกองกลางจะเป็นลูเบนเนเวสกับโอลิเวอร์สคิมนะครับผมปีกซ้ายดามสกาปีกขวาโดกูกองกลางตัวรุกจะเป็นจามามูเซล่าแล้วก็หน้าเป้าราฟาเอลเลอานะครับผมส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบ วาย เหมือนเราเลยนะครับผมโอ้โหมีทางด้านของเอมิเลโนมาติเนสนะยังอยู่กับทีมอยู่นะครับแบ็คขวาจะเป็นโทมัสตาวาเลสด้วยนะครับผมเย็ดเคแล้วก็มีกองกลางตัวเก่งของเขาอย่างลีออนไบลี่นะครับผมปีกซ้ายก็มีอันวาเอลกาซี่นะโอเคเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับผมทางด้านของแอสตันวิลล่าจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนเนี่ยบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
Would always tell us before kick-off,
โอ้โห
earn the right to play. If you
ขาทำด้วยอะไรวะเนี่ย
battle, outrun your opponent, eventually
ล้ำหน้า
to show your ability.
โอ้โหไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับผมไปวิ่งตามเขาทำไมวะโอ้โห มูเซล่าแทงมาช่องนี้ให้ทางด้านของเลอานะครับผมเลอาหลุดแล้วนะเลอาล็อกเข้าซ้ายหนึ่งทีมีช่องโอ้โหกว่าจะได้ช่อง แล้วก็ยังไปติดเซฟเอมิเลโนมาติเนสอีกนะครับผมมันกระชากแรงไปนะเมื่อกี้เนี่ยเลอานะครับผมแต่ก็ยังดีที่ยังยิงได้นะ โอ้ยิงได้แต่ก็ยังไปติดเซฟมาโอ้โหยิงดีด้วยนะแต่มาติเนสดีกว่านะครับผมเซฟไปได้นะเดี๋ยวกาซี่ยกไปตรงกลางให้ไบลี่เปโตซ่า อุ้ย โอ้โห ต่อบอลกันยังกระบาซ่านะครับผมเย็ดเค ไป มูเซล่ามูเซล่าแทงไปช่องนี้ให้ทางด้านของเลอานะครับผมเลอาโดน body block อยู่โอ้ โหโดนประกบอยู่นะครับผม โอ้โห จ่ายบอลกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างนั้น หัวจะปวดนะครับผมใครมันจะไปกันได้วะโอ้ แล้วเลอามีช่องกดด้วยขวาลูกนี้อุ้ยสวย เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับผมจะลองยิงเช็คไอเอมิเลโนมาติเนสเฉยๆนะแม่งเข้าเฉยเลยนะครับผม
Well, here's the replay, and you see what a good finish. But the keeper at his near post
นี่นะครับผมกระชากมาลูกนี้มีช่องลองกดก็เรียบร้อยเลยนะผมเสียบเสาอย่างนี้มาติเนสก็เซฟไม่ได้นะครับผม ผมไม่คิดว่ามันจะยิงดีขนาดนี้ด้วย นี่โอ้โหอย่างสวยประตูที่ ยี่สิบห้า ของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วนะครับผมโอ้โหถ้าเราชนะอันดับที่หนึ่งของตารางได้นี่ก็ น่าจะสบายแล้วนะครับผม
Particularly in the wide areas. Up to this point, they've been too easy to
โอเค ถ่วงเวลาเลยเหลืออีกประมาณห้านาทีนะครับผมอย่าให้เขาได้บอลนะถ้าแม่งได้บอลเมื่อไหร่นี่คือจบนะครับผมมันยิงแน่นะรูดิเกอร์สาดยาวไปลูกนี้ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันออกนำไปได้ก่อนที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับผมในช่วงครึ่งหลังผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับ
And into the last thirty minutes now.
โอ้เข้าสู่นาทีที่หกสิบก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับผม โอ้ย โอ้โหพูดปุ๊บแม่งสกัดได้ปั๊บเวละ อย่าให้มันเข้าสู่หน้ากรอบเขตโทษเรานะครับผม โอ้แม่งคล้อนมาเลยนะโอ้ยโอ้โหโอเคไปสวน มุสลามุสลาแทงไปโอ้โหตาวาเลสไอเวนเขาจะส่งทางด้านของคริสเตียนอิลิกเซนลงมาแทนจอห์นแม็กกินนะครับผมเย็ดแค่มึงไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โหขายแจ็คกี้ลิดได้ทีเดียวนี่รวยเลยนะครับผม โอเคเมสเรียคว้าสบายนะครับผมถ่วงเวลาไว้หน่อยก็ได้นะ อุ้ยตะกี้โดกูวิ่งสวยนะ แต่ผม ไม่ทันเห็นนะครับผม เอา โอ้โห เวละสองส่ง เดี๋ยวบังไว้ก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งรีบร้อนเสียบนะ เราติดใบเหลืองอยู่นะครับผม ให้มาที่ลีออนไบลี่ลูกนี้ ไบลี่ ไบลี่กระชากแล้ว cross มาอีกแล้วนะครับผม สวน เนเวส โอ้โหตาวาเลส แม่งมาพัวพันอยู่นั่นแหละครับผม เอา cross มาลูกนี้ อุ้ย โอ้โอเคนะครับผมเมสเรียเซฟไปได้นะ ผมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะ เอ่อ จะเอาทางด้านของเปโดเนโตนะครับผมลงมาแทนโดกูนะ แล้วก็แม็กซ์อารอนนะครับผมลงมาแทนเดสนะ เพราะว่ามันติดโทษใบเหลืองนะครับผมจะได้เสียบได้นะดูอาเต้นะครับผมลงมาแทนรูดิเกอร์เลยนะ โอเคผมเน้นเสียบอย่างเดียวนะครับผม เอา cross มาลูกนี้ โอ้ยสวย ไปเลเอาเลเอาให้มาช่องนี้ถึงทางด้านของดามสการนะครับผม ดามสการยกไปถึงทางด้านของเปโดเนโตมีความเร็วนะครับผมเปโดเนโตเพิ่งลงมาเปโดเนโตเข้าซ้ายลูกนี้ยิงโอ้ยไปถึงเซฟมาติเนสโอ้น่าจะจ่ายให้เลเอานะครับผมเมื่อกี้โอ้แล้วเขาเล่นอะไรของเขาวะเนี่ยหน้ากรอบเขตโทษตัวเอง อุ้ยทดเวลาการแข่งขันหนึ่งนาทีนะครับผม หมดเวลาแล้วจานหมดเวลาแล้ว เสียไปเลย เออ สวย โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ โดยได้ประตูจากทางด้านของราฟาเอลเลอาในช่วงครึ่งแรกนะครับผม เอ็ม วี พี เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับผมได้เรตติ้งไปที่ เจ็ดจุดแปด คะแนนนะ โอ้โห หลังจากที่เราเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้แล้วเนี่ยเขาก็ล่วงลงมาอยู่อันดับที่สองนะครับผมโดนแมนยูแซงขึ้นไปนะ แต่ว่าทางด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยแข่งน้อยกว่าแมนยูอยู่หนึ่งนัดนะครับผมถ้าชนะก็น่าจะกลับขึ้นไปทวงจ่าฝูงเหมือนเดิมนะ ส่วนวูฟแฮมตันของเราเนี่ยก็กระเถิบขึ้นมาอยู่อันดับที่สามนะครับผมแซงทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะคะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียเยอะกว่านะครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยก็แข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งนัดเหมือนกันนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรนะครับผมอันดับที่สามหรืออันดับที่สี่ก็ได้หมดนะเพราะว่าขอแค่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าก็พอนะครับผมโอเคในเกมที่เราจะไปเจอกับเบอร์ลี่นัดหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งชุดตัวสำรองลงไปแล้วก็จะกด quick sim เอานะครับผมโอเคครับผมรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยเรามาในระบบ สี่ เอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนแท็กติกดีกว่าเป็นเล่นแบบ สี่ สาม สาม แบบ Attack นะครับผมเพราะว่าเราเจอทีมที่ไม่ได้โหดมากนะ เพราะฉะนั้นตุนลูกได้เสียได้เราต้องตุนนะครับผม เราจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แบบ Attack นะครับ แล้วเราก็จะตั้งเป็น Constant Pressure นะ อันนี้ก็เป็น หกสิบ นะครับผม Fast Build Up โอเค ผู้รักษาประตูจะใช้เป็นฟานเดอร์ฟอร์นะครับผมกองหลังดูอาเต้กับทากังก้านะแบ็กซ้ายไวโน่แบ็กขวาแม็กซ์อารอนนะกองกลาง สาม คนจะใช้เป็นเคอร์ติสโจลองสตาฟแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้นะครับผมปีกซ้ายหวังอีชามปีกขวาเปโดเนโตหน้าเป้าจะใช้เป็นคาริมมาเดเยมี่นะครับผมส่วนทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ สอง แบบแฟลตนะครับผมโอ้โหเป็นยุคโบราณเลยนะผู้รักษาประตูจะใช้เป็นนิกโปมนะครับผมโอ้โหแล้วมีใครบ้างวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะกด quick sim ไปเลยนะครับผมจัดไป อ่าแล้วก็ชนะทางด้านของเบอร์ลี่มาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้ประตูจากทางด้านของเปโดเนโตนาทีที่ ยี่สิบห้า นะ แล้วก็โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ หกสิบเก้า นะครับผม แล้วก็ได้ประตูปิดท้ายจากทางด้านของจาเฟตทากังก้านะครับผมเย็ดแค่ขึ้นมายิงได้ไงวะเนี่ยนาที แปดสิบเจ็ด นะครับผมโอเค เดี๋ยวขอไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับผม เล่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี้ต้องดูทุกนัดเลยนะพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สาม นะครับผมนำหน้าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ด้วยคะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียดีกว่านะครับผมซึ่งเขาก็แข่งน้อยกว่าเรา หนึ่ง นัดเหมือนเดิมนะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。